แล้วก็ต้องเลื่อนเลื่อน เลื่อนคลิปออกไปค่ะ แล้วก็ข้างหน้าเราอาจจะใส่เป็นเพลงนะคะ สิบวินาทีแรกอะไรเงี้ยเราก็ลองมาเช็คเวลา ถ้าเกิดเราไม่แน่ใจว่า เวลามันประมาณกี่นาทีละกี่วิ เราขยายสเกลตรงนี้ได้นะคะ อืม นี้เดี๋ยวใส่เป็นเพลงเพิ่มขึ้นมาเพราะฉะนั้น อืม แมสนะคะแมส
แล้วคุณก็ ไป
ตรงแท็บ audio อะค่ะ เรารู้สึกว่าหน้าตามันเปลี่ยนเปลี่ยนไป เหมือนกันเนาะ จริงๆแล้วความจริงตรงแท็บ audio มันจะต้องมีให้เราแบบว่า เอ่อ import import audio มาได้